นี่แล้ว มังราย
ครับท่านนะ
ทำไมถึงมานั่งคู่สุมามาน
เออก
สนิทกันเห็รอ
ไม่เพิ่งจะเจอกันขอรับท่านนะไม่มี
เพิ่งจะเจอกัน
คือ
ไม่มีอะไรขอรับ
หน้าคุ้นๆเมื่อเมื่อก่อนนี้เหมือนเคยเจอกันเหมือนไอ้นี่เขาไปซื้อของสุมามาใน TikTok อาจารย์ คุ้นๆเหมือนเคยเจอหน้ากันเฉยๆ
อ๋อไอ้ที่กูถามไอ้นี่ใครว่าตาก็ตี
นั่นแหละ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 
อ๋อ
คนนั้นแหละพ่อ
มึงรู้เรื่องเขาหมดเลยนะเติ้ล
กูชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
ถามไม่พอตอบด้วยนะ
อ้าวว่าว่าว่า
จักแม่ง
รู้จักก็รู้จัก แล้วตอนนี้
สุมามาน หมดเวลาสนุกสนานแล้ว แม่งไปภูเก็ตไตปลาสักถุงก็ไม่ห่อมาให้กู
จำ
โอ้
เดี๋ยวมันบูด
<laughs> เดี๋ยวบูดซะด้วย สุมามาน
จะพ่อ
หมดเวลาแล้ว
เออ
เจ้าลาพักมาได้เพียงเท่านี้หากขาดราชการนานองค์หญิงสุรวดี คงจะไม่พอพระทัยเป็นอันแน่
เออจ้ะ
เจ้ากลับเข้าเมืองไปเสียเถิด
กลับกลับตอนนี้เลยเหรอจ๊ะพ่อ
กลับตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยไปซะไป
เอา
โอ้พ่อ
พ่อแต่ว่าเพิ่ง เพิ่งจะจ้ะก็ได้จ้ะกลับก็กลับนะพี่มังกะจีเตรียมกับข้าวไว้ให้พ่อแล้วใช่ไหม
โอ้ยเตรียมเตรียมแล้วแต่ว่านิดเดียวพอจะพออิ่มไหมล่ะ
เออพ่อจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสุมานเข้าครัวไปทำให้พ่อเพิ่มดีไหมจ๊ะ
ว่ายังไง ไม่ต้อง
อ๋อ
กลับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำเดี๋ยวซื้อกินก็ได้
กลับก็กลับจ้ะ
ไม่รู้ไงพ่อชอบซื้อกิน
เออ พ่อจ๋าแต่ว่า พ่ออยู่บ้านพ่อต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะพ่ออะไรที่ไม่รู้ว่าวางอยู่ตรงไหนอ่ะพ่อก็ไปถามสุมานได้สุมานก็อยู่ที่ในเมืองนั่นแหละจ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพ่อนะถ้าหากว่าพ่อเนี่ยอยากกินอะไรนะพ่อพ่อไม่ต้องสั่งนะไลน์แมนน่ะเดี๋ยวสุมานจะทำแล้วให้คนน่ะเอามาส่งให้ที่นี่เลยพ่อ
ว้าว
พ่อชอบกินอะไรนะจ๊ะชอบกินของหวานใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวสุมานเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสุมามาจะทำให้พ่อพ่อเองเลย
หมายหมายถึงพ่อแหละ
พ่อชอบกินสตรอเบอรี่ เนี่ย
พ่อ
ทำอะไรพ่ออยู่นี่
เอาก็ สั่งไว้
พูดพ่อพ่อพ่อละตามันไปไหน
จ้า
นี่ไม่อิ่มมึงไง
เอา
หยุด
เอามันเคยอิ่มง่ายๆนี่เนาะ
หยุดโหดสักทีหนึ่งแล้วนะน้องโตเป็นสาวขนาดนี้แล้ว
นี่
เออ ก็คือเขาพูดว่าเขาโตจนแกจะตายแล้วอย่าห่วงหยุดห่วงได้แล้ว
โตใหญ่แล้ว
โธ่ไอ้สันขวาน เรื่องครอบครัวนี่มึงชอบนักเชียว
ชอบมาก
ไปแล้วนะจ๊ะพ่อ
ไป ไปได้แล้ว
บ๊ายบาย
เฮ้ย ทางนี้
I love นะจ๊ะพ่อพ่อ
โอ้
ไปดีกว่า
ไปแล้วนะ
ไปนะจ๊ะพ่อไปแล้วนะจ๊ะ
จะบูจะบู
เชิญจ้ะ
ไปแล้วนะ